하나 둘 셋 สวัสดีครับพวกเราคือ
สวัสดีครับ โอป้าเกาหลี
เกาหลี
วันนี้เราจะมีแข่งภาษาไทยอีกหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นเกี่ยวกับสุภาษิต
สุภาษิต
สุภาษิตนะครับสุภาษิตโทษทีนะครับ
อะไรคือสุภาษิตวะ
ครั้งแรกครับกระต่ายกระต่ายใช่ไหมกระต่ายจันอยู่ที่สีเหลืองไม้จันไม้เป็นชอบชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมชอบอ๋อ
กระต่ายไม่จันบอกกระต่ายไม่จันไม่จันไม่ถึงถ้าผมอยากได้อะไรสมมติกระต่ายอ๋อจันฉันอยากได้กินอันนี้นะคะอ๋ออ๋อ
โอเค진기กระต่ายไม้จันเป็นผมอยากได้อะไรแต่ว่าอะไรแบบนี้ผมจริงๆได้ไม่ได้แต่ยังอยากได้เมื่อผมอยากแต่งกับเมื่อผมอยากแต่งกับ
ดารา
เออดาราดังมากอะไรแบบนี้เพราะกระต่ายอยากไปจานแต่ไปไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
อ่า
เออแต่ว่าก็ยังยังอยากไป
โอ้ฉลาดเนาะโอ้โห
เอ้ย ไงนะ
ต่อไปครั้งที่สอง
โอเคครั้งที่สองนะครับงมเข็มในมหาสมุทร
อ่าอ่ะ정답 승범ถ้าซึงบอมหายของอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าหายที่ไหนแล้วก็อยากไปเก็บอยู่อยู่ไหนฮะอ๋ออยู่ไหนเนี่ย
อ่ะจิงกี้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 เพราะที่ทะเลน้ำมีเข็มที่ไหนก็มีเข็มใช่ไหมมีอะไรอึ้งง่ายมากเพราะว่างมเข็มที่ทะเลอึ้งง่ายมากใช่ไหมใช่โอเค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 จิงกี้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 
อ่ะอ่ะ อ่ะซึงบอมซึงบอม
อ๋อ แล้ว อ๋อเพราะว่าอันนี้เป็นเล็กมากใช่ไหมเข็มเล็กมากแล้วก็หาไม่ได้หาไม่ได้นี่เป็นอะไรยากมากใช่ไหมครับใช่เราหาไม่ได้เราหาไม่ได้โอเคนี่เป็นอะไรยากมาก
อ่ะ อ่าเป็นไปไม่ได้ใช่อ่า โอเคครั้งที่สามต่อไป
ครั้งที่สามนะครับเออเส้นผมปังภูเขาปังปังคืออะไรนะครับปังคืออยู่ใช่ไหมครับอยู่อยู่ที่นี่ก็อยู่ที่นี่เส้นผมอยู่ที่นี่เออภูเขาใหญ่มากใช่ไหมใครก็หาได้แต่ว่าพ่ออยู่ที่นี่ผมดูไม่ได้ผมดูไม่ได้
<laughs> โอ้
<laughs> อธิอธิบายเยอะแล้ว
뭔가 อธิบาย
อธิบายเยอะแล้ว
โอ้ นึกว่าเป็นคุณครูอ่ะ
เอออธิบายเยอะแล้วอื้มเส้น
โอ อ่ะ
ผม
ถ้าถ้าขึ้นขึ้นภูเขาเนี่ย
เออ เออ
ลำบากใช่ไหม
เออเออใช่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 
เหนื่อยเหนื่อยนะเหนื่อยก็เลยเลือดออกเหงื่อเหงื่อออก
โอเค
แต่ถ้ามีผมเยอะอันนี้ cover ได้ไม่เหงาไม่เหงาเยอะอ่ะซึ่งบอกถ้าเราเรามีปัญหาใหญ่ๆอ่ะใหญ่ๆเราต้องคิดใหญ่ๆอ๋ออันนี้ต้องทำยังไงดีอ่ะแต่จริงๆ
เออ
solution มาจากง่ายๆ
อ๋อ
이거야
โอเคอีกหนึ่งคำที่สี่
มีมีอันที่ง่ายๆปะมีอันที่ง่ายๆปะ
ผักชีโรยหน้า
ซึงบอมจริงๆทุกคนคิดว่าผักชีไม่อร่อยใช่ไหมแต่ความจริงนะถ้าเกิดคนอยากลองทำอะไรก็ตอนแรกกลัวใช่ไหมแต่ลองทำแล้วก็ปุ๊บอ๋ออันนี้ทำได้อย่างนี้
เออ เออ โอเคจิงกี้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 หนึ่งหนึ่งโอเคเอ่อถ้าไม่มีผักชีที่ที่อาหารผักชีเป็นอะไรสำคัญที่สุดไม่ใช่เหรอผักชีโรยนะผักมีก๋วยเตี๋ยวผักชี
อ๋อ
ผักชีโรยนะ
ถ้าถ้าสมมติอย่างเช่นซึ่งมันเป็นนักศึกษานะแต่ต้องส่ง
โอเค
report ตั้งถึงวันนี้แต่ยังไม่เสร็จโอ้ทำยังไงดีโอ้วันนี้ต้องส่งนะก็ยังไม่เสร็จอ่ะคิดว่าอาจารย์น่าจะไม่รู้อาจารย์เสร็จแล้วครับแบบนี้
อ๋ออ๋อ
อันนี้ซึ่งผมทำบ่อย
อ๋อ
ซึ่งผมทำบ่อยซึ่งผมทำบ่อย
อ่าอะไรยังไม่เสร็จแล้วอะไรยังไม่เสร็จแล้วแต่ใส่ผักชีแล้วก็บอกว่าโอเคอาหารนี้เสร็จแล้ว
ดูละอ๋อ อ๋อ อ๋อ여기 다 가면 서 예 이거
อ่า
โอเคนะครับก็วันนี้พวกเรามาเรียน
อืม เออสุภาษิตเลยนะครับ
สุภาษิตแล้ว
อ๋อก็สนุกนะ
สนุกดีนะอ๋อ
ใช่อ่ะแต่จริงๆผมอันนี้ผมรู้สึกว่า
อ๋อ
ประเทศไทยแล้วก็ประเทศเกาหลีเรามีอธิบายอ่ะเรามีวัฒนธรรมก็ไม่เหมือนกันก็มีแต่ว่าก็
อ๋อ อ๋อ แต่จริงๆความหมายคล้ายๆกันนะ
ใช่ใช่ใช่นะ
แต่ความที่ไทยอยู่ใช้แล้วก็คำที่เกาหลีใช้ก็ไม่เหมือน
อืม ใช่ที่พูดไม่เหมือนกัน
อ๋อ ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็จริงๆผมจริงๆคิดว่าซึงบอมเป็นผักชีโรยนะ โอเคนะครับแค่นี้นะโอเคหนึ่งสอง
โอ้โห โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม안녕
ตักชิโลยน่าเย่
เอ่อโอเคปิดทองหลังพระ
นี่ยาก 아, 이거 진짜 모르겠다.
진기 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 ถ้าถ้าผมทำดีๆแล้วแต่ไม่มีใครรู้แต่ว่าปลาจำได้ปลาดูอยู่แล้วปลาจำได้ไม่ใช่เหรอ